วางความยึดมั่นในความถูกต้อง ในโลกที่เต็มไปด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายและซับซ้อน ความถูกต้อง กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนยึดมั่นเพื่อยืนยันตัวตนและมุมมองของตนเอง เรามักคิดว่าหากเราถูกอีกฝ่ายก็ต้องผิด และการถกเถียงกันนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความเข้าใจ แต่เกิดขึ้นเพื่อเอาชนะเพื่อให้ตนเองเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือรู้สึกเหนือกว่า แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้เรายึดติดในความถูกต้อง หากแต่สอนให้เรายอมรับว่าความถูกต้องไม่ได้มีเพียงมุมเดียว ความถูกต้องในสายตาเราอาจไม่ถูกในสายตาคนอื่น สิ่งที่เราคิดว่าดีคิดว่าชอบคิดว่าใช่ล้วนเป็นผลจากประสบการณ์ความรู้และการอบรมเลี้ยงดูที่ผ่านมา ทุกคนมีกรอบคิดของตนเองการที่เราเห็นบางสิ่งเป็นเรื่องสมเหตุสมผล ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเห็นเช่นเดียวกันความเห็นต่างจึงไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นธรรมชาติของความหลากหลาย การยึดมั่นในความถูกต้องของตนเองจึงอาจกลายเป็นกำแพงที่กั้นเราไว้จากความเข้าใจผู้อื่น และที่สำคัญคือกั้นเราไว้จากความสงบภายในใจ ความยึดมั่นทำให้ใจทุกข์ เมื่อเรายึดมั่นว่าสิ่งนี้ต้องถูก เขาต้องเห็นด้วยกับฉัน หรือนี่คือวิธีที่ถูกต้องที่สุด เรากำลังตั้งเงื่อนไขให้ชีวิตเมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรายึดไว้ ใจก็ทุกข์ไม่พอใจไม่ยอมรับและบางครั้งถึงขั้นโกรธเกลียด หรือตัดสัมพันธ์กับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรา แต่หากเราวางความยึดมั่นลงมองความเห็นที่แตกต่างด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะเริ่มเห็นว่าความขัดแย้งภายนอกนั้นจริงๆแล้วสะท้อนความขัดแย้งภายในของเราเอง และเมื่อใจไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นทุกอย่างก็สงบลงได้ วางได้ไม่ได้แปลว่าไม่เห็นคุณค่า การวางความยึดมั่นในความถูกต้องไม่ได้แปลว่า เราต้องล้มเลิกสิ่งที่ดีงามหรือหลีกหนีจากหลักการ แต่คือการรู้ว่าเราสามารถยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อโดยไม่ต้องเอาชนะใคร เราอาจยังคงยึดมั่นในหลักธรรมยึดมั่นในความดีแต่ไม่ใช่ด้วยความดื้อรั้นหรือปิดกั้นใจ หากแต่เป็นความมั่นคงที่นุ่มนวลยอมรับว่าคนอื่นมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์รู้และมีเส้นทางของเขาเอง วางเพื่อเห็นชัดขึ้น เมื่อวางความยึดมั่นลงเราจะเริ่มฟังคนอื่นจริงๆไม่ใช่ฟังเพื่อโต้แย้งไม่ใช่ฟังเพื่อหาช่องโหว่ แต่ฟังเพื่อเข้าใจเมื่อใจเราไม่มัวแต่ปกป้องความถูกต้องของตัวเองเราก็จะเห็นความจริงที่กว้างกว่าเดิม และในที่สุดเราอาจค้นพบว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การถูกเสมอไป แต่อยู่ที่ใจที่ยอมรับเข้าใจและไม่เป็นศัตรูกับความแตกต่าง การวางความยึดมั่นในความถูกต้องไม่ใช่การทิ้งหลักการ แต่คือการปล่อยใจให้เป็นอิสระจากการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นเป็นการอยู่กับผู้อื่นด้วยเมตตา อยู่กับตนเองด้วยสติและอยู่กับโลกด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง หัวข้อเมื่อความถูกต้องกลายเป็นเครื่องพันธนาการใจนี้ เป็นประเด็นที่สะท้อนความละเอียดอ่อนทางธรรมอย่างลึกซึ้ง เพราะโดยทั่วไปแล้ว ความถูกต้อง มักถูกยกย่องให้เป็นสิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่น และปฏิบัติตามแต่หากไม่พิจารณาให้ถี่ถ้วน ความถูกต้องนั้นเองก็อาจกลายเป็นเครื่องพันธนาการใจที่ทำให้เราทุกข์โดยไม่รู้ตัว ความถูกต้องคืออะไร ในเชิงโลกความถูกต้องหมายถึงการกระทำหรือความคิดที่เป็นไปตามกฎระเบียบ หรือหลักเกณฑ์ที่สังคมยอมรับเช่นความยุติธรรมความซื่อสัตย์หรือการไม่เอาเปรียบผู้อื่น แต่ในเชิงธรรมความถูกต้องกลับไม่ใช่แค่การทำตามสิ่งที่ควรจะเป็นเท่านั้นหากยังรวมถึง การรู้เท่าทันความยึดมั่นในความถูกต้อง ด้วยเพราะแม้จะทำสิ่งถูกต้อง แต่หากทำด้วยใจที่ยึดติดหลงยึดว่าตัวเองดี หรือเหนือกว่า คนอื่นใจนั้นย่อมไม่มีอิสระ ความถูกต้องที่ทำให้ทุกข์ หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ถูกต้องแต่เป็นเพราะใจเรายึดมั่นว่า ต้องถูกต้องตามที่เราคิดจึงเกิดความคับแค้นเมื่อต้องเจอสิ่งที่ไม่ตรงกับความเชื่อ เช่นเราอาจเชื่อว่าความยุติธรรมควรมีในทุกที่แต่เมื่อเจอความอยุติธรรมใจเรากลับเต็มไปด้วยโทสะ โกรธเกลียดหรืออยากเอาชนะจนลืมไปว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อให้โลกเป็นอย่างที่เราคิด แต่เพื่อให้ใจเราไม่ทุกข์จากสิ่งที่โลกเป็น ยึดความถูกต้องมากเกินไปใจอาจแข็งกระด้าง ธรรมชาติของคนที่ยึดมั่นในความถูกต้องคือมีความตั้งใจดีมีเจตนาบริสุทธิ์ แต่หากขาดสติและเมตตาความตั้งใจดีก็กลายเป็นความแข็งกระด้างโดยไม่รู้ตัว เราอาจไปตำหนิตัดสินหรือแม้กระทั่งกดดันผู้อื่น ให้ต้องเป็นอย่างที่เราเชื่อว่า ถูกต้องโดยลืมไปว่าคนแต่ละคนมีเหตุปัจจัยต่างกันมีระดับของความเข้าใจและจริตที่ไม่เหมือนกัน ธรรมะไม่ได้สอนให้ยึดถูกแต่สอนให้รู้เท่าทันใจที่ยึด ในทางธรรมพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่าแม้กระทั่งความดีหรือ ความถูกต้องก็ยังไม่ใช่ที่สุด หากใจยังยึดก็ยังไม่พ้นทุกข์ท่านจึงสอนเรื่อง มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง แม้แต่ความเห็นว่าตัวเองถูกก็ต้องเห็นเป็นเพียงความเห็นหนึ่ง ไม่ใช่ความจริงอันเด็ดขาด เพราะทันทีที่เราเชื่อว่าตัวเองถูกอย่างแน่นอนใจเราก็ปิดรับสิ่งอื่น และนั่นคือความคับแคบ เปลี่ยนจากยึดถูกเป็นเข้าใจถูก การปฏิบัติธรรมคือการค่อยๆเปลี่ยนจากการยึดถูกมาเป็นการเข้าใจถูก คือเข้าใจด้วยใจที่เปิดกว้างเห็นความต่างของคนเห็นข้อจำกัดของโลก ไม่พยายามบังคับให้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแบบของเรา แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีเมตตาเข้าใจและปล่อยวาง เมื่อใจไม่ยึดถูกใจก็เป็นอิสระ เมื่อเราเห็นว่าความถูกต้องที่ยึดมั่นนั้นกลายเป็นเครื่องพัฒนาการใจ เราจะเริ่มคลายจากการต้องเป็นผู้พิพากษาโลกคลายจากการตัดสินผู้อื่น แล้วหันมาพิจารณาตัวเองมากขึ้นว่าเราเองยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้เมื่อใจคลาย ยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของโลกได้ใจก็เริ่มเป็นอิสระ เริ่มเบาสบาย และอยู่กับโลกได้โดยไม่ทุกข์ สรุปคือความถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่หากยึดมั่นโดยไม่พิจารณา ก็กลายเป็นเครื่องพัฒนาการใจอย่างแนบเนียนที่สุด การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่แค่ทำดีหรือยึดถูก แต่คือการรู้จักวางความถูกต้องลงในเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้ใจเป็นอิสระจากกรงที่เราสร้างขึ้นเอง ความยึดมั่นที่แฝงอยู่ในความดี บทความธรรมยาวเพื่อการพินิจภายใน ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายความดีดูจะเป็นสิ่งประเสริฐที่ทุกคนพึงใฝ่หา ผู้คนมากมายจึงตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ว่าจะเป็นคนดี และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่ละเว้นจากการทำสิ่งไม่ดีทั้งหลาย แต่ในเส้นทางของความดีหากพิจารณาด้วยใจที่ลึกลงไป เราอาจพบว่าแม้ในความดีนั้น ก็ยังมีเงาแห่งความยึดมั่นแฝงอยู่โดยไม่รู้ตัว ความดีที่กลายเป็นกรอบ เมื่อใดที่เราตั้งเงื่อนไขว่า ฉันต้องดี เขาต้องเห็นว่าฉันดี หรือคนดีต้องไม่ผิดพลาด ความดีนั้นอาจกลายเป็นกรอบที่คอยบีบคั้นให้เราเป็นในสิ่งที่ฝืน จากธรรมชาติของชีวิต เพราะชีวิตไม่ใช่เส้นตรงที่มีแต่ความดีล้วนๆ หากแต่มีทั้งถูกและผิดพลาด และเรียนรู้สุข และทุกข์สลับกันไปตามธรรมดา แต่เมื่อเรายึดมั่นในความดีจนกลัวการผิดพลาด หรือปฏิเสธความอ่อนแอของตัวเอง เรากำลังแปรเปลี่ยนความดีให้กลายเป็นสิ่งที่ตึงเครียด และเปลี่ยนตัวเราให้เป็นนักแสดงในบทของ คนดีมากกว่าจะเป็นผู้ที่กำลังเดินทางอย่างเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ความดีที่กลายเป็นความหลงตัว บางครั้งความดีที่เราสะสมอาจทำให้เรารู้สึกว่าฉันเหนือกว่าโดยไม่รู้ตัว เราอาจมองคนที่ยังทำไม่ดีด้วยความเมินเฉย หรือหลงเชื่อว่าความเห็นของตัวเองเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอเพียงเพราะเราทำดีอยู่ ความดีในกรณีนี้กลายเป็นเชื้อให้เกิดความหลงตนเป็นอัตตาในคราบของคุณธรรม นี่คือความยึดมั่นในภาพลักษณ์ของคนดี หรือความดีของตัวเอง ที่กลายเป็นการสร้างตัวตนขึ้นมาโดยละเอียดอ่อนจนยากจะมองเห็นยากจะยอมรับ ความดีที่ไม่ต้องยึดมั่น ธรรมะไม่ได้สอนให้เรายึดมั่นแม้แต่ในสิ่งดี หากแต่สอนให้เราทำความดีด้วยจิตที่ไม่ยึดติด คือทำดีแล้วปล่อยวางดีไม่หลงตัวเอง เพราะดีไม่ดูแคลนผู้อื่น เพราะเขายังไม่ดี ไม่ปฏิเสธความผิดพลาดของตน เพราะกลัวเสียภาพลักษณ์ ความดีเช่นนี้จะนุ่มนวลและเปิดกว้างเป็นความดีที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่กดดันตัวเองไม่อ้างธรรมะเพื่อเอาชนะใคร และไม่ผูกพันตัวเองไว้กับเปลือกของความดีจนกลายเป็นทุกข์ หนทางสู่ความดีที่ปลอดจากความยึดมั่น รู้เท่าทันเจตนาทำดีเพราะเข้าใจไม่ใช่เพราะต้องการยืนยันตัวตน เปิดใจรับความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะคนดีไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ วางภาพลักษณ์ลงอย่ากลัวว่าผู้อื่นจะไม่เห็นเราเป็นคนดีจงขัดเกลาจิตแทน ให้ธรรมะนำทางมากกว่าความยึดติดในกฎเกณฑ์ เพราะธรรมะมีชีวิต มีความเมตตาและเข้าใจความจริงมากกว่าความสมบูรณ์แบบใดๆ ความดีเป็นเส้นทางที่งดงามแต่หากเราเดินไปบนเส้นทางนั้น ด้วยความยึดมั่นถือมั่น ก็อาจกลายเป็นหนทางแห่งทุกข์โดยไม่รู้ตัวจงทำดีอย่างเข้าใจปล่อยวางความดีเมื่อทำไปแล้ว ไม่หลงติดในภาพของตนเองและเรียนรู้ที่จะเมตตาตัวเองเมื่อยังพลาดเรียนรู้ที่จะเห็นใจผู้อื่นเมื่อเขายังไม่ถึง ในที่สุดความดีที่ไร้ความยึดมั่นคือความดีที่เป็นธรรมเป็นอิสระและเบาสบายอย่างแท้จริง ปล่อยวางความถูกเพื่อรักษาความสงบ เป็นถ้อยคำที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งทางธรรมะ และเมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป จะพบว่าเป็นหลักปฏิบัติสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติและเมตตา เป็นการไม่ยึดติดในความคิดของตนแม้จะถูกต้องเพียงใด หากสิ่งนั้นจะนำไปสู่ความขัดแย้งความร้อนใจหรือทำลายความสงบทั้งของตนเองและผู้อื่น ความถูกต้องที่มากเกินไปก็อาจเป็นความยึดติด หลายครั้งที่เราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ความถูกต้องของเราปะทะกับความถูกต้องของผู้อื่น ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละคนย่อมมีมุมมองมีพื้นฐานชีวิตความคิดความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน ความถูกในมุมเราจึงอาจกลายเป็นความผิดในสายตาคนอื่นได้ง่ายๆ และเมื่อเรายึดถือความถูกต้องของตนเองไว้แน่นคิดว่าต้องเอาชนะ หรือพิสูจน์ให้ได้ว่าใครถูกใครผิดนั่นก็คือการเริ่มต้นของความทุกข์ เพราะเมื่อใจต้องการเอาชนะ ย่อมปะทะกับแรงต้านย่อมต้องมีการปะทะของอัตตาและผลที่ตามมาคือความวุ่นวายใจ ความสงบไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือชัยชนะเหนือใจตนเอง การที่เรายอมถอยไม่ใช่เพราะเราแพ้ การที่เราเงียบไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ แต่เพราะเรารู้ว่าการยื้อแย่งเอาความถูกต้องไม่ได้นำพาความสงบมาให้ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหยุดคิดหรือไม่แยกแยะถูกผิดแต่สอนให้เรารู้ทัน ใจที่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อรู้แล้วก็เลือกวางเลือกถอย เลือกเงียบในบางครั้งเพื่อรักษาความสงบภายในใจ สงบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงทะเลาะ แต่คือภาวะที่ใจไม่โกรธไม่อยากเอาชนะไม่ฟูตัวเองด้วยความถูก ถอยออกจากความถูกเพื่อมองเห็นความจริง บางครั้งการปล่อยวางความถูกต้องเริ่มจากการยอมรับว่า เราอาจไม่เห็นภาพทั้งหมด เราอาจตีความตามอารมณ์ หรือแม้เราจะถูกจริงแต่การยึดมั่นในสิ่งนั้นกลับทำให้ใจเป็นทุกข์ เมื่อยอมถอยออกมาหนึ่งก้าวเราจะเห็นภาพที่กว้างขึ้น จะเห็นว่าอีกฝ่ายก็มีเหตุผลของเขา และไม่มีใครในโลกนี้ที่ถูกเสมอหรือผิดตลอด การให้อภัยคือการปล่อยวางอย่างหนึ่ง เมื่อเราสามารถวางความยึดถือในความถูกของตัวเองได้เราจะเริ่มให้อภัยผู้อื่นได้ง่ายขึ้น จะไม่คอยชี้ผิดชี้ถูกในทุกการสนทนาจะไม่บั่นทอนใจตัวเองด้วยการโต้เถียง เราจะเห็นคุณค่าของความสงบภายในมากกว่าการได้ชัยชนะภายนอก และนั่นคือการมีชัยเหนือความทุกข์โดยแท้ ปล่อยวางความถูกเพื่อรักษาความสงบ ไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีปัญหาหรือยอมรับสิ่งผิดๆ แต่คือการกลับมาอยู่กับใจตนเองอย่างมีสติเลือกวางเลือกนิ่งเลือกเมตตา เพื่อไม่ให้ความถูกต้องกลายเป็นเครื่องมือของอัตตา และไม่ให้เรากลายเป็นคนที่ชนะเรื่องเล็กๆแต่แพ้ความสงบทั้งชีวิต